เอาล่ะโอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะวันนี้เนี่ยจะมาทำการอัปเดตข่าวของทั้งเซิร์ฟ Japan และก็เซิร์ฟ จี บี ของเราว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างในคลิปเดียวเลยนะครับแล้วก็มามากับพร้อมการเล่นด่าน Eza ของพวกโกคูกับบาดักด้วยที่มาวันนี้พร้อมกับเดี๋ยวเซิร์ฟ จี บี เนี่ยผมจะไปเปิดกาชาเพิ่มด้วยนะครับในกาชาของเวต้าสี่นะเดี๋ยวลุ้นกันจะได้ตัวอะไรในเซิร์ฟ จี บี นะแต่ครั้งนี้มาเอ่อของเซิร์ฟทางเซิร์ฟ Japan นะครับมีอัปเดตเป็นกิจกรรมของหกปี part ที่สองมาแล้วซึ่งหกปี part สองนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เฮฮาใช้ได้นะผมว่านะ part สองแม่งดูแบบดูมีอะไรให้ทำมากกว่า part แรกอีก part แรกคือมีแค่เรื่องของกาชาเดียวที่เป็นหลักๆกันนะกาชาคือหลักๆนะถ้าไม่นับกาชานี่คือ part หนึ่งนี่คือแบบหงอยไปเลยนะผมว่านะมาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับจัดไปนี่แคมเปญหกปี part สองนะครับแล้วรูปเนี่ยผมว่ารูป art นะรูป art ของโกคูผมงอกเนี่ยมันดูเป็น art ใหม่อะนะอาจจะเป็น art ของวอลเปเปอร์ใหม่หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแต่มันมันคือ art ใหม่อะนะใช่ไหม art ใหม่แหละคือมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอะของเบจิต้านี่ยังพอรู้ว่ามันมาจากการ์ด แอล อาร์ นะครับที่เป็นเป็นร่างเกาะแตกอะไรเงี้ยเออแต่ของโกคูมันมาจากมันมาจากการ์ด แอล อาร์ ป่ะวะดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่จากการ์ด แอล อาร์ นะเพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่โกคูมันอ้าปากอย่างนี้เลยอะไม่มีเลยอ้าปากแล้วง้างหมัดนี้ไม่มีนะครับมีแต่การอ้าปากแล้วปล่อยพลังขึ้นเต่าอะไรอย่างนั้นเออก็แปลกใจดีแค่สงสัยเฉยๆตรงนี้ <laughs> ไม่มีอะไรมากก็กิจกรรม part สองนะครับอย่างแรกเนี่ยจะเป็น Special Mission นะครับอืมก็ทำเสร็จได้พวกของรางวัลมากมายนะครับได้เหรียญหกปีได้โกคู เอ็ม ยู ไอ ตัวฟรีเพิ่มเติมไปอีกนะครับนะต่อจาก part แรกนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ตัวฟรีที่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับเป็น แอล อาร์ วัเท่าเต่านะ แอล อาร์ โรชิซึ่งก็เก่งมากๆเดี๋ยวอาจจะมีคลิปโชว์อีกทีหนึ่งนะเป็นตัวฟรีที่มี skill active พร้อมกับ skill เวอร์ชันใหม่ด้วยเป็น skill ของการชุบชีวิตด้วยดีมากๆนะครับแล้วก็ตรงอีเวนต์นี้เป็นของตัวละครฟรีอย่างสิบแปดกับคูรินแล้วก็เทนตินฮังกับผู้เท่าเต่าตัวฟรีนะครับผมคาดว่าอนาคต part สามเนี่ยอาจจะได้ Eza นะอาจจะได้นะฮะ part สามนะครับน่าจะมีแล้วก็นี่ครับที่แบบเซอร์ไพรส์หนักมากๆก็คือนี่ครับ Eza Goku ยู ไอ ม่วงมาโคตรแบบมาเซอร์ไพรส์มากแม่งรัด <laughs> รัดตัวละครแคทสีอ่ะเอ้ยไม่ใช่แคทสีรัดตัวละครผู้นำสี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยอ่ะรัดจะเป็นโกคู ยู ไอ ไปเลยนะฮะซึ่งแม่งแบบแม่งเซอร์ไพรส์มากๆแล้วคือแม่ง Eza เสร็จแม่งยังโหดนะคือโหดแบบโหดมากๆผมคิดว่าสาเหตุของโกคู ยู ไอ ม่วงที่มันได้ Eza ก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหกปีไงเป็นกิจกรรมหกปีพอดีนะครับถ้าจะทำ Eza ตัวละครตัวอะไรก็อันนี้แหละเหมาะสุดแล้วนะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะก็มาแล้ววันนี้นะครับตอนเมื่อสามโมงแหละนะมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ทำลายล้าง บอสตัวใหม่หรือเปล่าน่าใช่ นะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ Infinite Dragon Ball History แบบเวอร์ชั่นใหม่นะครับด่านที่สิบสองมั้งเป็นด่านของจักรวาลเจ็ดแหละมั้งผมว่าให้เดานะตรงนี้ก็มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์นี้นะน่าจะเป็นอีเวนต์ของการ co-op การเห็นเขาบอกมาอยู่นะเป็นการ co-op ไม่รู้ว่า co-op ยังไงนะครับเป็นระบบใหม่หรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ทราบข้อมูลมากแต่ก็เป็นระบบที่แบบช่วยกันอะเออมันจะเป็น co-op ของเรื่อง mission หรือเปล่ามีแบบทำ mission co-op กันอะไรเงี้ยนะน่าจะใช่นะ นั่นแหละนะครับก็ปล่อยไปเดี๋ยวรอชมแล้วกันตรงนี้นะผมยังไม่ชัวร์มากเท่าไหร่แล้วก็นี่เป็นกิจกรรมของ กาชา แอล อาร์ Part สองนั่นเองนะครับนะกาชา Legendary Summon นะครับซึ่งก็ทางเกมเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยภาพตัวละครของ แอล อาร์ Part สองออกมา ปล่อยมาแค่จะมี แอล อาร์ Part สองตัวใหม่มาแต่ว่าไม่ปล่อยตัวละครที่มันจะเป็น Part สองออกมานะครับนะก็ถือว่าน่าสนใจดีเพราะปกตินี่คือเวลา Part สองเนี่ยเวลากาชา teaser แอล อาร์ มันมาเนี่ยมันก็จะปล่อยภาพปกตัวละครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือไม่มีเลยก็ถือว่าน่าสนใจดีนะเป็นการเก็บความลับที่ดีมากๆนะไม่มีการ spoil อะไรทั้งสิ้นนะครับก็น่าจะมา เอ่อรออีกสักสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่ามาที่เท่าไหร่เนี่ย สิบหกอะนะน่าจะสิบหกนะครับอืมนั่นแหละก็รอกันไปประมาณสัปดาห์หนึ่งได้น่าสนใจมากนะมันจะเป็น แอล อาร์ อะไรวะเนี่ยนะสิบเจ็ด เอ็ม วี พี หรือเปล่า อันนี้ผมเดาเล่นเฉยๆแต่ก็ไม่แน่ตัวอื่นก็อาจจะมาได้นะครับแล้วก็เป็นนี้เอ่อเพชรลดราคาเหมือนเดิมนะครับเหมือน part แรกกันแหละนะลดราคาครั้งใหม่ แล้วก็กาชาปู่นะครับเหมือนเดิมนะครับก็หมดแล้วใช่ไหม ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม part สองก็หมดแล้ว นะหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ เยอะแยะมากมายแต่หลักๆคือเซอร์ไพรส์มากๆนะครับก็คือหลักๆเป็น Eza Goku ยู ไอ ผมดำแล้วก็ แอล อาร์ โรชิกับตัวฟรีตัวอื่นที่ได้เปลี่ยนร่างไปแล้วมันเก่งขึ้นมากๆก็สำหรับด่านของ Infinite Dragon Ball History นะครับนะด่านใหม่นี่คือเป็นด่านของจักรวาลเจ็ดนะครับนี่ก็มีเป็นด่านแรกเป็นคูริลินนะครับตามด้วยบีเทนจินฮังผู้เฒ่าเต่าพิกโลสิบแปดโกฮังแล้วก็เบต้าบูอีโว สิบเจ็ดแล้วก็โกคูฟิเซอร์ นะครับอืม ผมคิดว่าโกคู ยู ไอ น่าจะอยู่ในด่านนี้แต่ไม่ได้อยู่ว่ะแสดงว่ามันอิงตามตัวละครแบบว่าอิงตามตัวละครนั้นๆเลยอะนะให้มันครบ ให้มันครบตี้จักรวาลเจ็ดไงฟรีเซอร์กับโกคูก็นับรวมเป็นการ์ดเดียวกันเลยเลยอะไรอย่างงี้ จะได้ครบตี้ทีเดียวนะจะได้ครบคนทั้งหมดไม่อะไรอย่างงี้นะขาดแค่บูหรือเปล่า บูไม่ได้อยู่เพราะบูแม่งหลับไงเออนั่นแหละประมาณนี้นะครับก็เป็นด่านที่น่าจะยากอยู่อยู่มั้งผมว่านะก็พาชมเฉยๆนะครับนี่ นี่แหละที่สำคัญเลยนี่แหละคือกิจกรรมฉลองหกปีที่แท้จริงนี่แหละคือแม่งโคตรไฮนะครับ Eza Goku ยู ไอ นะฮะโอ้โห มาเร็วแล้วแม่งแบบ ตื่นเต้นมากๆเลยนะตอนเห็นครั้งแรกที่มันได้ Eza เนี่ยผมนี่แบบว้าวเลยแม่งเชี่ยมาแล้ววะเนี่ยแล้วแม่งเก่งสัตว์บอกเลยก็เดี๋ยวถ้าผมทำเสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำคลิป อ่ารีวิวตัวละครให้ละกันตรงนี้แต่คงอาจจะทำอีกนานแล้วบอกว่าด่าน Eza มันน่าจะผ่านยากนะ เพราะคิดว่าด่าน Eza มันคือ เป็นตัวละคร Eza ของตัวละครแคทนะน่าจะผ่านยากเพราะว่าตัวละคร Eza ตัวละครของผู้นำสีก็เรียกว่าผ่านยากนะเอ่อซึ่งด่านนี้เนี่ยนะครับโอเคเจอเคฟ้าแล้วด่านนี้นะครับตัวละครที่สามารถตีเข้าได้ก็คือตัวละครประเภทของ Rapid Growth นั่นเองนะครับตัวละครประเภทของการเติบโตอย่างรวดเร็วก็คือผู้นำของทีมเคฟ้าแหละ นะครับซึ่งผมมีไหมผมก็มีอยู่แต่แบบมีน้อยมากๆนะต้องไปฟาร์มตัวฟรีมาเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคิดว่าน่าจะพอเล่นผ่านได้คิดว่านะคิดว่า ถ้าด่านไม่ได้เถื่อนเกินไปนะครับถ้าด่านมันมันไม่ได้ตีแรงแบบเถื่อนมากๆเกินไปอ่ะน่าจะไหวอยู่นะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับใช้เป็นเคฟ้านำก็ได้หรือว่า จะใส่ไปเป็นผู้นำของเบต้าเหลืองก็ได้นะครับเบต้าเหลืองสามารถแบกได้นะพึ่งผมไม่มีในเซิร์ฟ Japan ไงเออก็เบต้าเหลืองนี่สามารถแบกได้เลยเพราะว่า ชนะทางสีด้วยแล้วก็ติดแคทด้วยนะครับแถมผู้นำเบต้าเหลืองนี่คือนำให้กับฝ่ายตัวดีทั้งหมดด้วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวดีแล้วก็เพียวไซย่าด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้นำที่ดีมากๆนะครับถ้าใครมีเบต้าสีเหลืองนี่คือสบายนะสบายมากๆตรงนี้นะ ว่าแล้วก็เอาผู้นำเบต้าเหลืองมาใช้ดีกว่าผมว่า น่าจะเหมาะมากกว่านะเออ ยืมเพื่อนเล่นแล้วกันนะเพื่อนมีใครตั้งไหมเบต้าเหลือง มีป่ะวะเนี่ย เอาจริงดิไม่มีเหรอ ไม่มี <laughs> ไม่มีจริงดิ ไม่มีนะฮะเออก็ถ้าใครได้ซื้อ Japan ก็พยายามตั้งผู้นำให้เหมาะกับช่วง Eza Goku ยู ไอ ด้วยแล้วกัน จะได้ช่วยพวกผมได้ด้วย <laughs> นะจะได้สามารถช่วยคนอย่างผมได้ไงเพราะว่าผมตัวละครมีน้อยต้องฟาร์มมาเพิ่มนะฮะอะไรอย่างงี้ โอเคเคฟ้าหาใหม่นี่มีเพื่อนตั้งให้แล้วนะครับเจ๋งมากๆเลยก็ช่วงแรกเนี่ยผมจะจัดเป็นทีมแบบเนี้ยนะไม่ได้จัดแบบทีม full team Rabbit Go มากนะจัดแบบมีตัวละครในแคทนี้อย่างน้อยสักหนึ่งตัวสองตัวอะไรเงี้ยอันนี้คือถือว่าผมโชคดีนะครับถือว่าผมได้เคฟ้ามาสองเส้นทางนะครับได้มาจากกาชาเบต้าก็สามารถนำเป็นผู้นำเล่นได้เลยนะแบกได้ด้วยนะครับตีแรงแทงได้อะไรอย่างงี้อ่าก็ใส่ไปเลยนะครับใส่นี่ด้วยเคลเคล เอ เอส อาร์ ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยเพิ่งฟาร์มเมื่อกี้แล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยไงเออนะกลัวอัพไม่ทันหกโมงนะฮะ ก็เคลเคลมาแล้วกันนะเออตามด้วยเอ่อผู้นำประเภท Rapid Growth นี่มันก็นำไม่ไม่กี่ตัวหรอกมั้ง โกฮังติดอยู่นะโกฮังนี้ติดอยู่นะฮะเออผมยังดีผมฟาร์มมาใส่อยู่ก็มาเล่นแทนได้เล่นแก้ขัดไปก่อน นะมีใครอีก อ่าอันนี้ก็เหมาะนะนี่สำหรับคาลิฟราตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆมันจะหลบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหลบชัวร์ๆก็คือแบบฟรีอ่ะหลบทุกครั้งที่มันทำการโดนโจมตีมันจะหลบเพราะว่ามันเจอตัวละครประเภทของจักรวาลไงแม่ก็เพียวไซย่าด้วยอะไรเงี้ยไม่จะหลบชัวร์ๆเลยตรงนี้นะครับอ่าถือว่าแบกได้ก็ใส่แม่งเลยแล้วกัน <laughs> มันไส้ นะใครอีกจัดเข้ามาดูดิฮิโตะมันอยู่แต่ฮิโตะแพ้ทางธาตุไงโดนตบมาไม่ไม่ตายหายเหรอ ฮิโตะผมว่าเอาฮิโตะฟาร์มตัวฟรีเล่นแทนดีกว่านะเพราะว่าฮิโตะตัวเขียวนี่คือไม่น่าไหวมันเป็นสีเขียวน่าจะโดนตบหนักนะฮิโตะตัวเหลืองมาเล่นจะน่าจะดีกว่าผมว่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็มีฮิโตะเขียวอยู่ <laughs> เอามาเล่นแทนก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่ายังฟาร์มตัวเหลืองไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ยเอาตัวเขียวมาแทนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพอดัดยากค่อยเปลี่ยนตัวละครลงมาเล่นแทนใส่เป็นนี่แล้วกันนะหมันไส้สิบเจ็ด สิบเจ็ด เอ็ม วี พี ใส่ไปทำไมครับสิบเจ็ด เอ็ม วี พี นี่เป็นตัวสีเหลืองไงอย่างน้อยเป็นสีเหลืองสามารถแทงได้มั้ง <laughs> อย่างน้อยคือมัน support defense ให้เพื่อนได้ก็เอามาใส่เหอะนะ ถือว่าเป็นทีมที่แบบว่าพอเล่นในด่านช่วงเวลแรกๆได้ น่าจะเล่นจนถึงประมาณเวลสิบห้าไหวอยู่มั้งเออสิบห้าไม่ก็สิบ สิบเจ็ดสิบแปดพอไหวอยู่แต่พอขึ้นเวลสักยี่สิบกว่านี่คือต้องเปลี่ยนทีมแล้วต้องฟาร์มตัวละครเพิ่มแล้วผมว่าไม่งั้นคือไม่น่าไหวนะครับโอเคก็มาลองดูแล้วกัน นะมาลองดูมาลองดูนะครับ คิดว่าด่านไม่น่าจะยากเย็นมากมายเพราะว่า ตัวละครผู้นำแคทตัวนี้มันก็แบบว่าตัวละครแปลกๆก็มีเยอะนะ อย่างเช่นโกฮังอัลติเมทก็อยู่เหมือนกันนะครับคือตัวฟรีมีเยอะในแคทเนี้ยนะสามารถฟาร์มาเล่นช่วยแบกทีมได้ ครับ โอ้น่าสนใจนะ สีแดงตีไม่เข้าใช่ไหมไม้ตายมาเท่าไหร่เนี่ย แรงไหม เจ็ดหมื่นสี่ถือว่าแรงอยู่นะ เพราะว่าอันนี้คือติดแคทของตัวละครโบนัสนะครับ โอ้แต่คิดว่าเรียกว่าไงอะ ตัวละครที่มันตีเข้าคือสีเหลืองกับสีอะไรนะสีแดงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ มาครับเคฟ่าคือ the แบกของเราในในด่านนี้นะ ก็คืออิงตามเนื้อเรื่องอะ <laughs> ที่เคฟ่าสู้กับ ยู ไอ แหละนะเออแบกได้แบกได้อยู่ นะครับจัดไป ให้เคฟ่าแบกอะนะรอมันเปลี่ยนร่างเทือละครั้งอะไรเงี้ยนะตอนเป็นร่างไซย่าไซย่าหนึ่งธรรมดานี่ถือว่าแบกได้เพราะว่ามันตีแรงมากๆนะ ตีเข้าไปสองล้านหนึ่งนะครับ โอ้ถึกนะเนี่ยตีสองล้านเข้าล้านกว่าถ้าไม่ critical ต้องคิถึงจะเข้าแรงๆต้องให้มันคิถึงจะเข้าแรง ผมว่าด่านมันยากจริงนะดูทรงแล้วคือมันน่าจะมีความถึกแบบถึกมากๆอ่ะถึกใช้เล่นอ่ะ นี่ครับเคฟ่าเปลี่ยนร่างแล้ว จัดเข้ามา เปลี่ยนร่างก็ถือว่าแบกได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม้ตายมันจะมันจะโจมตีไม้ตายแรงขึ้นนะเออมันจะตีหนักมากๆเลยตรงนี้ จัดไปฮะ แล้วก็ defense ก็เคฟ่า defense ก็หนาด้วยนะพอหลังเปลี่ยนร่างก็ defense แสนสอง up อะไรเงี้ยก็โหดเหลือแหละนะแบกได้แบกได้ ผมว่าคิดว่าถ้าใช่เคฟ่าแบกก็น่าจะพอถึงด่านท้ายๆได้หรือเปล่า น่าจะถึงด่านสักยี่สิบได้มั้ง แต่ไม่รู้เหมือนกันน่ะต้องฟาร์มตัวละครเพิ่มด้วยแหละเออเนี่ยครับเคเดคอนสามล้านกว่าก็ตายอยู่ดีนะหายไปสามหลอดสี่หลอดได้แหละผมว่าผมว่าไหวอยู่นะผมว่าผมสามารถ Eza ครบมันได้อยู่นะเออ นั่นแหละก็เดี๋ยวรอฟาร์มไป เรื่อยๆแล้วกันตรงนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอาจจะมีไลฟ์สดในการฟาร์ม Eza หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอชมกันได้นะครับก็ ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟ Japan นะครับเดี๋ยวเราย้ายไปเซิร์ฟ จี บี ดีกว่านะว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับไป นี่ย้าย <laughs> ย้ายอย่างรวดเร็ว <laughs> ก็สำหรับเซิร์ฟ จี บี ก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมากมายนะครับ หลักๆคือเป็นด่าน Eza ของบาดักหน้ากาก ด่าน Eza เรียโตฟรีเก่าๆก็กลับมา อะไรอย่างนี้ ด่าน Story Event ด่านเก่าๆก็กลับมา อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่เป็นที่เป็นด่านใหม่ก็คือด่าน Eza บาดักกับด่านของ Infinite Dragon Ball History นะครับ ของด่าน เอ่อ Shadow Dragon Saga นะครับ นี่ เจอกับพวกตัวละครในภาค จี ที ของพวกมังกรนะครับ มังกรเงาดำอะไรของแม่งอะ <laughs> มังกรที่แบบเป็นมังกรชั่วร้ายทั้งเจ็ดตัวใช่ไหม ก็เป็นด่านที่มาใหม่ของเซิร์ฟ จี บี นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปเล่นด้วยตรงนี้นะครับ เป็นคลิปยืมเครื่องโคเยต้าไปโดยตัวด้วยแล้วกันนะ แต่ว่ามาเล่น Eza บาดักดีกว่านะครับ Eza บาดักก็ถือเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปโชว์มาแน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้จะมาวันไหนนะ ก็ตัวละครที่สามารถตีเข้าในด่านนี้ได้ก็คือตัวละครประเภทแคทแก้แค้นนะครับ ประเภทแคทการแก้แค้นก็คือประเภทแคทรีเวนนั่นเอง นั่นก็คือผู้นำของบาดักฟ้าแหละ มันก็คือบาดักตัวนี้นั่นเองนะครับ บาดักตัวละครโดคังเฟสตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ มีเพื่อนตั้งด้วย ถือว่าถือว่าดีมากนะ ก็เป็นการเล่นแบบ บาดักปะทะบาดักนะครับ บาดักแบบฝ่ายตัวดีกับบาดักฝ่ายวายร้ายใส่หน้ากากนะครับ โดนความมืดครอบงำ <laughs> ก็เจ๋งดีนะ แต่ว่ามันจะมันจะเสียตรงที่ว่าผู้นำแคทมันมันเป็นสีฟ้าไง มันมันแพ้ทางธาตุตัวละครในด่านมันเองอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเอามานำอย่างเดียวพอ เราก็แค่คอยหาลูกทีมสีม่วงมาคอยแบกเราเอานะครับนะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะนี่ก็อันนี้ก็คือทีมผมนะครับ มีพวกทั้ง ฟิวเจอร์ อี ซี เอ ครับ บาดักไซยาสามครับ โกคูเด็กอยู่ได้นะฮะ โกฮังนี่เพิ่งแลกมา บาดักเพื่อน แล้วก็โกฮังเตเมต สีม่วงตัวฟรีนะครับ ตีเบิ้ลได้ เจ๋งมากๆนะฮะ ประมาณนี้ ด่านไม่ได้ยากมาก ผมบอกเลยนะ ด่านไม่ได้ยากมากนะครับ พอถูไถได้อยู่นะ ตัวฟรีมีเยอะ เยอะหรือเปล่าวะ ตัวฟรีให้ฟาร์มก็มีในแคทนี้นะครับนะ อย่างเช่นโกฮังที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ โกฮังสีม่วงอ่ะ แบกได้นะครับ ตีเบิ้ลบ่อย แล้วก็เก่งอยู่ระดับหนึ่งนะครับ stack เอ ที เค ได้ นะ คิดว่าทุกคนน่าจะไม่ไม่มีปัญหามั้งด่านนี้ น่าจะผ่านสบายอยู่นะ ขอแค่มีพวกตัวละครสีม่วงในแคทรีเวนต์สักสองตัวก็พอไหวแล้วมั้ง คอยตีสลับ turn กันน่ะ นะ turn ละตัวอะไรเงี้ย ดอกละล้านกว่า นะ มีบาดักเซียสามก็ได้แล้วนะครับ คอยช่วยได้อยู่เหมือนกัน อะไรอย่างงี้ นะ นั่นแหละ แต่ว่าด่านอาจจะผ่านได้ช้านิดนึง เพราะผู้นำแคทอย่างที่บอกไปเป็นสีฟ้านะครับ ต้องคอยรู้ที่มัน critical อย่างเดียวอะถึงจะตีเข้าแรงนะตรงนี้ นะ ก็จัดไป ถ้าใครไม่ได้มีผู้นำแคทของบาดักฟ้าก็ อาจจะต้องจัดทีมผสมกันหรือเปล่าว่าผมว่าไม่รู้มันจัดได้หรือเปล่านะ แบบทีมผสมกันระหว่างทีมรีเวนต์กับทีมอะไรอย่างเงี้ย มันจัดได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ อืม ก็อะไรครับ กดกดไปนะ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นท้าทายมาก <laughs> สบายสบายไป โกคูเด็กครับนี่ ขึ้นเต่าใส่พ่อตัวเองครับใส่พ่อเวอร์ชันตัวร้ายครับอืมล้านเจ็ดเบิ้ลนี่ล่ะ นี่คือการอัพกระดานที่ถูกต้องครับผมอัพเบิ้ลให้แม่งสิบห้าเลยมั้งเนี่ย ตีเข้าไปเกือบตายโอเค ให้บาดักฟ้าปิดฉาก <laughs> ตัวฉันอีกคนนึงปิดฉาก ต่อยเข้าหน้าไงสติแตกไปแล้วมึงอ่ะกลับเป็นคนดีสักทีสิใส่หน้ากากทำไม เป็นตัวร้ายอยู่ได้นี่ดึงต่อยหน้าดึงสติกลับมาเลยแล้วแม่งแบบกลายเป็นคนดีไอ้เหี้ย <laughs> อาบาคัตหน้าหายเลยครับเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยครับผมนะส่วนของคลิปโชว์ก็เดี๋ยวค่อยมาทีหลังแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอเปิดกาชาก่อนแล้วกันนะเป็นการเปิดแบบครั้งสุดท้ายและของกาชาโคเอต้าสี่นะคือไม่ได้ก็คือไม่ได้ได้ก็คือเจ๋ง นะ ผมอยากดองเพชรไว้เปิดกาชาหกปีไงนะเพราะว่าระหว่างทางกว่าจะถึงหกปีก็มีตัวละครเก่งๆมาเพียบเลยนะทั้งไตคูฮังกับไซเดมบ้าอะไรเงี้ยเออตู้มันน่าเปิดไงต้องควรจะเริ่มดองเพชรได้แล้วนะครับแต่ผมแม่งก็ยังคงค้างคาที่โกเยต้าสีตัวม่วงอยู่ ถึงแม้ว่าอนาคตเนี่ยโกเยต้าสีเขียวอาจจะได้อีเซก็ตามแต่ผมว่าผมก็ชอบตัวม่วงอยู่ดี <laughs> คือมันเท่อยากเก็บไว้ไงเออแบบไม่ต้องเอาแบบเอาความใช้งานก็ได้อะคือเก็บไว้ในคลังก็ได้อย่างเงี้ยเอามาก็ดีนะงั้นก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วครับงั้นก็มาเตรียมตัวนะครับ ก็ตัวอะไรมาก็ได้ผมบอกเลยโกฮังเตเมตก็ดี นะฮังเทนก็ได้ นะ โกเกต้ามายิ่งดีเลยโกเกต้าสี่มาได้ไหม ไหนๆก็จะไปแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วว่ะแม่งเอ้ย เฮ้ยกระจกแตก หนึ่งรอบใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าเปิดเลยรู้อย่างงี้ เฮ้ยมันสวยจริงๆเลยแฮะ thank you ดราก้อนบอลครับอื้อหือมัน มันช่างเกลือเกลือแล้วก็เกลือแล้วก็เกลือโอ้โหแชมป้ากูก็เกินลุงไปแล้ว อือหือนี่แหละครับคือการเปิดกาชาที่ทุกคนรอคอย อุตส่าห์รอ อี ซี เอ บาดักมาเป็นอาทิตย์แม่ง เพื่อเพื่ออะไรอย่างนี้เหรอโอเคครับเจ๋งมากฮะก็เรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นการเปิดกาชาที่ยอดเยี่ยมมากเลย นะครับนะ บอกเลยว่าผมเปิดกาชาโกเกต้าไปหลายมันตินะ ไปเปิดแบบเติมนอกรอบมาอีกเหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้ด้วยนะครับแม่งโคตรแซด คือถ้ากูได้ตัวละครอย่างเงี้ยมาแม่งกูจะด่าแหละ เพราะแม่งเป็นตัวซ้ำที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเอามาทำไมวะ โอ้โหรอเพชรมันตั้งนานนะ เออก็บ่นไปงั้นแหละก็คือเกลือก็คือเกลือไปแล้วแหละ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีกับเกมนี้นะครับอย่าเกลือเหมือนผมเหมือนเมื่อกี้แม่งโคตรแย่เลย นะคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ